สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิหล่าพาแซ่บ by แอนนี่มักกินค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ล่ะสิพาพ่อแม่พี่น้องมากินหลายอย่างเลยค่ะพี่น้องหนึ่งก็สิเป็นเนื้อเสือย่างสองก็สิเป็นก้อยเนื้อสามก็สิเป็นย่างปลาดุกสี่ที่เด็ดเลย เนื้อจิ้มจุ่มจ้าพี่น้อง มาเลยจ้า มาเปิดมีดเฮ้ยบ่แม่นเปิดหม้อนำกันเลยจ้าพี่น้อง เปิดหม้อแล้วแล้วเฮาก็เอาผักใส่ไปเลยค่ะ ผักก็สิมีหลายอย่างเด้อค่ะพี่น้องจ้าก็สิมีผักกาดขาว มีโหระพา มีกะหล่ำค่ะ ขั้นแรกเราก็ใส่กะหล่ำลงไปก่อนจ้า แล้วก็ตามด้วยผักกาดขาว ใส่ลงไปเลย ให้เปื่อยๆเนื้อมันสิได้หวานๆน้ำสิได้หวานๆจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ผักบุ้งลงไปเลยจ้าหม้อนี้มีประโยชน์มากมายเพราะว่ามีผักหลายชนิดเลยจ้ะพี่น้องหล้ามักกินหมูจุ่มเนื้อจุ่มแจ่วฮ้อนไปจั่งซี้แหมค่ะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากมายพอใส่ผักหลายหลายแล้วก็สิมีเนื้อนำค่ะพี่น้องของมักเลย นี่จ้าอันนี้ก็สิเป็นเนื้อจิ้มจุ่มเด้อจ้าเพิ่นก็สิใส่แบบผ้าขี้ริ้วแล้วก็มีเนื้อน่องลายแล้วก็เนื้อเนื้อสดสดเลยจ้าพี่น้องแล้วก็สิมีไข่ให้เราก็ตีไข่ระบายไข่ให้ทั่วเนื้อเลยจ้าเอาใส่ในหม้อบัดนี้เนื้อมันก็สิแบบติดไข่แหน่จักหน่อยสิแซ่บแหมค่ะพี่น้อง นี่แล้วก็สิมีเห็ดเข็มทองนำจ้าใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปในหม้อแล้วก็รอสุกจ้าพี่น้อง นี่ใส่ลงไปหลายๆอย่างเลยจ้ะต้มก็สิประมาณจักประมาณห้านาทีนี่ล่ะจ้าใส่ไว้จักห้านาทีแล้วเราก็จั่งมาเปิดหม้อนำกัน เบิ่งนำกันว่าหลังจากที่สุกแล้วสิเป็นจั่งใดมาเด้อจ้า ผู้ใดบ่ทันได้กินก็มากินนำกันเด้อจ้า พี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อ ปิดฝาหม้อไว้จ้า ถิ้มไว้ห้านาทีครบแล้วก็เปิดหม้อเลยจ้าก็สิเป็นแบบนี้เลยจ้าพี่น้อง เป็นจั่งใดจ้า เนื้อจิ้มจุ่มเป็นตาแซ่บบ่จ้า ถ้าเป็นตาแซ่บอย่าลืมคอมเมนต์แหน่เด้อค่ะ